สวัสดีครับผม สวัสดี FC Big Survey ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม นะฮะ <coughs> วันนี้นะครับมี เหรียญไข่ปลานะครับ เช่นเคยนะครับ มาทำคลิปให้รับชมนะฮะ อันนี้เป็น แบบ ชนวนนะครับ ผมลังชนวนนะครับ ไข่ปลาหลวงพ่อพัดนะครับ ปี65นะครับ เอามาให้รับชม3เหรียญพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้แกะซีลเรียบร้อยนะครับ นะบูชามานะครับ เอามาอันนี้เอามาเก็บไว้นะครับ รุ่นนี้นะ เพราะว่า พิมพ์นี้พิมพ์เดียวกันนะครับ ผมพิมพ์เดียวกันก็เลยมาทำคลิปให้รับชมพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ นะเดี๋ยวมาดูนะครับ ด้านในเป็นยังไงนะ สำหรับรุ่นนี้ก็ แกะลังมาเยอะมากนะครับสำหรับ เนื้อชนวนนะครับลังชนวน นะครับเปิด ตอนนี้เปิดมาก็น้อยลงเรื่อยๆนะครับปีหน้านี่น่าจะ หายากเลยนะครับในลังชนวนนะครับ แกะมานะครับ ตอนนี้ก็คือเขาเปิดลังมาประมูลหรือว่ามาขายมาแบ่งปันให้ ได้ FC ในรุ่นนี้ครับ เยอะมากนะครับนะเดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับ เป็นชนวนนะครับ ไข่ปลา นะครับ นี่ครับคือ แบบเจาะห่วงนะครับ ห่วงนวะนะครับ ผมเป็นห่วงนวะนะฮะ ชนวนไข่ปลาห่วงนวะนะครับ นี่แบบครึ่งองค์นะครับ นี่เหรียญโคตรโคตรสวยนะเหรียญสวยมากนะ เลขโค้ด201นะ หมาจะตอกหมาชนวนนะ แล้วก็30 ปีนะ นี่ดาวกระจายนะ ดูเหรียญครับดูความเข้มขลังนะ เหรียญนี้ ดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ความสวยงามนะ ครับ เนี่ยดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ดูเข้มขลังมากนะ เนี่ย ความสวยงามนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> แบบ สีเดิมๆก็ยังเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่บ้างนะสีเดิมๆนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ในราคา สีละหนึ่งรุ่นละ 1,600 นะครับ รุ่นละ 1,600 บาทนะ เป็นสีเดิมๆนะครับ ไปลุ้นเอาว่าจะได้ ชนวนนะครับ พิมพ์อะไรนะครับ เป็นหลังเรียบหลังแบบหลังยันเงาหรือว่า แบบ เจาะห่วงนวะแบบนี้นะครับถ้าได้แบบนี้ก็จะท่วมนะอันนี้เป็นต้นตำรับแบบปี35เลยนะครับต้นตำรับปี35เลยนะครับ แบบเจาะห่วงแบบนี้นะ ผมก็เก็บมาไว้ นะครับ หลายเหรียญอยู่นะครับ บางเหรียญก็ไม่ได้แบ่งไปนะครับ ไม่ได้แบ่งปันไปนะ เพราะว่าผมต้อง บางเหรียญจะเอาไปใส่กรอบนะครับ หรือว่าอาจจะไป เอาเก็บไว้นะครับผมนะไว้บูชานะฮะนี่ก็แบบครึ่งองค์นะครับสวยงามอีกแล้วครับ เหรียญนี้196นะฮะ196นะครับ196นะครับเนี่ยเลขสวยเลขมงคลนะฮะนี่ดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับดูความเข้มขลังนะของเหรียญนี้นะครับ นะไม่แพ้กันเลยนะครับผมนะไม่แพ้กันเลยนะนี่ครับ นี่ครับ เจาะห่วงนวะนะครับ หลังพัดยศนะครับ หลังพัดยศ อันนี้เป็น ก็เป็นพิมพ์พิเศษนะครับผมนะพิมพ์พิเศษเหมือนกันนะถึง บางเหรียญนะคือแบบถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะคือจะไม่ใช่บล็อกทองคำนะครับ เพราะว่าเขามีเป็นเหรียญพิเศษอยู่แล้วนะครับนะครับ เป็นพิมพ์พิเศษอยู่แล้วนะครับนะเจาะห่วงอะไรแบบนี้นะ ก็จะไม่เกี่ยวกับบล็อกทองคำก็ ไม่มีไม่ไอ้นี่นะครับผมนะไม่มีใช่ปัญหานะเพราะว่า อันนี้ก็คือ หายากอยู่แล้วนะครับหายากอยู่แล้ว นี่ครับ มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับส่วนมากนี่คือจะไม่ค่อย เป็นบล็อกทองคำนะครับเป็นแบบนี้นะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นพิเศษนะครับในลังนะครับ นะมีน้อยนะ แต่ละลังนะครับแต่เขาไม่ได้การันตีมาครับในลังนะอันนี้ก็เป็นห่วงนวะเหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้แบบเต็มองค์นะครับ นี่แบบเต็มองค์ นี่ครับตอกมชนะ นี่คือเต็มองค์ก็จะประมาณนี้นะผมนะ นี่ครับ ตอนนี้ราคาไปพุ่งไปแพงมากเลยนะ พุ่งไปเยอะเลยนะครับผมนะครับเป็น ราคาประมูลนะครับรายการประมูลนะ อันนี้ก็เป็น รายการแบบว่า ประมูลมาเหมือนกันนะครับผมนะผมก็ แบบเช่าหามา นะครับ บางเหรียญปิดด่วนบางเหรียญประมูลก็ว่าไปนะ เนี่ยคือเหรียญราคาถ้าเป็นเจาะห่วงนวะแบบนี้ก็ราคาแพงแล้วนะ ราคาไปหลายหลายพันเลยครับนะสู้แบบราคาประมูลเนี่ยบางมือใหญ่ๆนี่ก็ใส่กันยับเลยครับผม นะครับนี่ก็หลังพัดยศนะ นี่ครับ อันนี้น่าจะบล็อกทองคำนะอันนี้เลขโค้ดแค่2หลักเองนะ เลขโค้ด นะครับ เลขโค้ด41นะครับ41นะครับ41นะ41นะครับ2หลักนะครับ นะเนี่ยหลังพัดยศนะสวยนะครับ นี่ก็ไม่เจาะห่วงอันนี้ก็เจาะห่วงนวะเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่เจาะห่วงนะเจาะห่วงนวะนะ หลังพัดยศ นะครับหลังพัดยศหมดเลยนะครับ <coughs> นะครับหลังพัดยศทั้ง3องค์เลยนะครับนี่ครับดูความเข้มขลังนะความสวยงาม นะครับ อันนี้ก็บล็อกทองคำเหมือนกันนะผมนะจะมีทั้งบล็อกทองคำแล้วก็ไม่ทองคำนะครับถ้าเป็นรายการพิเศษนะครับแต่ยังไงรายการพิเศษนี่ก็ อันนี้อยู่แล้วนะครับหายากแล้วก็น่าเก็บสะสมอยู่แล้วนะ บางเหรียญไม่ใช่ บล็อกทองคำนะครับไม่ใช่พิมพ์พิเศษแต่ว่าก็น่าเก็บนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญเป็นอยู่ในลังชนวนแล้วก็เหรียญสวยทุกเหรียญนะครับ คือ เหรียญไหนก็น่าเก็บนะสำหรับรุ่นนี้นะ เหรียญไหนพิมพ์ไหนก็ตามนะครับผมนะพิมพ์ไหนก็ตามก็เหรียญไหนก็ตามนะครับ ถ้ามีโอกาสต้องเอาไว้ก่อนนะเพราะว่า เนี่ยอย่างตอนนี้คือ น้อยลงไปเรื่อยๆแล้วครับผมอยู่ในช่วงแบบว่า เรียกว่าปลายๆนะเดี๋ยวไปถึงเดือนหน้านะครับธันวานะครับแล้วก็ไปปีหน้าเลยนะครับ มกรานะครับก็จะ หลังนี้ชนวนนะครับลองดูนะครับ จะมีน้อยนะครับผมน่าจะไม่มีแล้วครับผมนะน่าจะไม่มีใครมาเปิดแล้วแบบนี้แล้วนะเพราะราคามันแพงนะครับ นะลังหนึ่งราคาแพงก็ไม่มีใครออกมาให้เปิดเป็นลังแล้วนะครับ นะไม่มีใครมาขายแบบไม่มีใครกล้าเอามาเปิด ซื้อเป็นลังมาเปิดแบ่งนะครับเพราะว่าราคาแพงนะ ราคาก็เป็นแสนนะครับผมนะลังหนึ่งนะตอนนี้ นะครับ ในอนาคตก็คงจะต้องเก็บเป็นลังไปเลยนะบางท่านที่มีเป็นลังนะครับ นะหรือว่าเปิดขายเป็นลุ้นนะครับ นี่ สามเหรียญนะครับนะที่มาทำคลิปให้รับชมวันนี้นะ แบบเป็นห่วงนวะเจาะห่วงนวะหมดเลยนะครับ ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะสำหรับพิมพ์นี้นะเจาะห่วงนวะนะครับ น่าจะประมาณสัก เหรียญ2เหรียญนะที่ผ่านมานะครับที่ทำคลิปนะกลับย้อนไปดูในคลิปเดิมๆได้นะผมใครเข้ามานะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะช่อง Big Survey นะ ตอนนี้ก็มี ล่าสุดนี้นะครับ มีข่าวสารออกมานะครับจากพี่เกิดนครสวรรค์นะครับ มีพระหลายรุ่นนะครับที่หลวงพ่อพัดนะครับที่จะออกมานะ ในเดือนธันวานะครับหรือว่าไปมกราปีหน้าเลยนะครับที่แน่ๆคือมกราปีหน้านี่คือ มีหนึ่งในนั้นมีเลี่ยนกองบุญ10 ล้านนะครับที่ผมมียอดอยู่นะครับ นะยังไม่มีใครมาจองนะผมนะ ครับ ยังไม่มีใครมาจองนะ ก็มียอดอยู่นะครับสำหรับรุ่นนั้นก็วัตถุประสงค์นี่ชัดเจนนะครับต้องน่าจับตามองนะครับสำหรับรุ่นเลี่ยนกองบุญ10 ล้านนะเพราะว่าเป็นรุ่นเดียวเลยที่ เขียนว่าสร้างโรงพยาบาลนะครับนะวัตถุประสงค์ชัดเจนนะเพราะว่าหลวงพ่อพัดดำริให้สร้างเองนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ พี่เกิดน่าจะมียอดอยู่เยอะอยู่นะครับเพราะว่าเขาก็ รออยู่นะครับเขาก็รอติดตามอยู่นะสำหรับรุ่นนี้นะแต่ว่ามีหลายรุ่นนะสำหรับ ทีมงานนี้นะสร้างมาแล้วก็ทีมงานของคุณป๋องสุพรรณนะครับการันตีให้นะฮะ นะครับหลายรุ่นนะไม่น่าจะไม่ต่ำกว่า10รุ่นนะครับที่ผมเห็นนะที่จะออกนะครับชนะจนก็หลวงพ่อพัดก็จะออกวันที่5เดือนหน้านี้นะเดือนพฤศจิกายนนี้นะใครมียอดก็เต็มตัวนะครับผมนะ มีหลายรุ่นนะครับที่จะออกนะ เยอะอยู่นะครับเป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็นกองบุญ10 ล้านนะครับนะที่ผมได้จองยอดไว้นะ ก็มีรุ่นเดียวเลยนะครับที่ผมเห็นนะครับที่เขียนวัตถุประสงค์สร้างโรงพยาบาลนะวัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับ ไม่รู้ว่า มีใครนะครับพี่ๆท่านใดมียอดรุ่นไหนบ้างนะครับนะ ก็ใกล้แล้วนะครับพระใกล้ออกเลยนะครับมีเยอะนะครับผมนะมีออกมานี่หลายรุ่นมากนะครับนะจะเป็นผู้สร้างท่านอื่นอีกนะครับนะยังไม่รวม ที่ทางคุณป๋องเขาการันตีให้นะ พระออกมาเยอะนะครับผมนะ พระออกมาหลายรุ่นนะครับชนะจนก็สวยนะ ครับ รุ่นเลี่ยนกองบุญนี่ก็สวยนะครับนะแต่ออกช้าหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมีเขาจะมาอัปเดตอีกทีนะครับว่าจะออกวันไหนแน่นะแต่ว่าที่แน่ๆเขาบอกว่า ประมาณ ประมาณมกราเดือนปีหน้าเลยนะปี66นะครับ นะเดี๋ยวมาดูว่าจะเปลี่ยนแปลงไหมนะหรือจะออกเดือนนั้นนะครับผมนะแต่ก็ ข่าวสารเขาบอกว่าพี่เกิดเขาบอกว่าออกมาปีหน้าเลยนะครับผมนะ วันที่ <coughs> เดือนหน้าเดือนแรกของปีหน้าเลยนะปี66นะครับสำหรับเลื่อนกองบุญ10 ล้านนะครับก็สร้างไม่เยอะนะสร้างน้อยนะ เพราะว่ารุ่นนี้หลวงพ่อเป็นผู้ดำริให้ จัดสร้างนะครับโดยคุณเอพุทธศิลป์นะครับผมเป็นผู้ จัดการนะครับผมรุ่นนี้นะครับ น่าจะแกะบล็อกโดยคุณบิ๊กบางใหญ่นะ ครับเจ้าเก่านะ ครับเป็นเหรียญที่สวยมากนะผมน่าจับตามองนะครับนะทุกรุ่นเลยนะ ลองไปดูนะลองติดตามข่าวสารดูนะครับผมนะ ครับแต่ว่าใครที่อยาก จองรุ่นนี้กับผมนะก็ทักมาได้นะครับผมนะในช่องทางที่ผมให้ไว้เลยนะ ในเบอร์โทรนะครับหรือว่า LINE นะครับผมทักมาได้นะ สำหรับรุ่นนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะเอารุ่นไข่ปลานะครับมาให้รับชมนะครับเป็นห่วงนวะนะครับ เนี่ยความสวยงามนะผมนะดูยังไงก็ ดูได้ทั้งวันนะแบบนี้นี่ดูได้ทั้งวันนะความสวยงามนะครับ ความสวยงาม นะครับความเข้มขลังนะผมนะ ก็ตอนนี้ จะมีเปิดลังนะครับผมรุ่น นี่ครับใครที่สายผ้าผงนะครับทีมงานพี่เสือสร้างนะครับพี่เสือสร้างไว้ใจได้นะ เป็น พระปิดตาจัมโบ้หลวงพ่อหลวงปู่โต๊ะนะครับปิดตาจัมโบ้2หลวงปู่โต๊ะนะครับผมตอนนี้นะ กำลังเป็นกระแสร้อนแรงนะปิดตาจัมโบ้1นะครับชนะจน ปิดตาปลดหนี้นะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับก็ราคาแพงนะครับตอนนี้นะครับลุ้นหนึ่งก็อยู่ที่6ไม่ต่ำกว่า600นะแต่ว่า จัมโบ้2เนี่ยราคายังเบาอยู่นะครับยังเอาได้อยู่นะต้องรีบเอากันนะครับผมนะผมแบ่งแค่ ลุ้นละ300รวมส่งนะครับแล้วก็ค่าเล่นกระดานเนี่ยก็ กระดานละ250นะครับผมเปิดพระ10ลุ้นนะครับนะก็ประมาณนี้นะใครเก็บได้ต้องเก็บนะครับรุ่นนี้กำลังถูกอยู่นะจัมโบ้2ก็กำลังออกนะครับ นะเดี๋ยวสักพักหนึ่งราคาก็จะขึ้นนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะ ครับเอา รุ่นนี้มารับชมนะพิมพ์นี้นะจริงๆออกมาได้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับผมนะแต่ว่ายังไม่มีเวลามาทำคลิปให้รับชมนะติดงานนะติดภารกิจนะ ก็เลย ครั้งนี้ก็ ทำคลิปให้รับชมเลยนะตอนเช้าเลยครับผมนะเช้าวันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับผมนะ10เท่าไหร่ครับ16 10 17 18นะครับผมนะ ประมาณนี้นะ19หรือเปล่าครับวันนี้วันที่19นะครับ19ตุลานะครับ19ตุลา2565นะครับผมนะตอนเช้ามาทำคลิปให้รับชมนะ จะมาทำคลิปให้ <coughs> มาให้รับชมนานแล้วนะสำหรับ พิมพ์นี้นะผมนะเก็บไว้นะ ตอนนี้หมดแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ที่เอามาทำคลิปนะครับแต่ว่าถ้าจะมีมาอัปเดตใหม่ก็อาจจะมี บูชามาใหม่ก็เดี๋ยวต้องติดตามชมกันต่อนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ